ต้องแบบเหลือง
เมฆจะสอยมะละกอ
ๆแบบให้มันเหลืองนิด
เมฆสอยได้ไหมเอาเอาเสียบเข้าไป เอาลูกไหนเมฆเสียบเข้าไปแล้ว <laughs> สงสัยจะไม่มีแรง ไม่มีแรงเสียบ
เป้าไม่ต้องเยอะแล้วหม้อเดียวเองอ่ะ
หนูยายเป้าไป เด็ดมาเลยหนุนตรงนู้น
อุ้ยนู่นนะนู่นน่ะ
เหลืองแล้วเหรอ
อ้าวแม่ไปกับยายป่ะแม่ยายไปตลาด ไปป่ะ ไปไปเซเว่นกัน
แล้วจะบอกว่าเวลาแกงต้มมันหวาน
เนี่ยเหลืองแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาอีน้นไปสองลูกลูกใหญ่ๆอะ
โอ้ มันแก่ มันแก่
ใหญ่ๆแกง
เออเออเอาเหลืองเหลืองเอาเหลืองเหลือง
ไหนอะตะขอมา
นี่นี่นี่
เออเออพี่จุกขอบคุณมาก
อีเนี้ยต้มนะแต่แกงไม่อร่อยอีเนี้ย
พอแล้ว แม่ก็ชอบเอาไปแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกงต้องเอาโน่น
เหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์ผู้ชงก็มาเอ้ยวันอาทิตย์มาป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาไป ลองเอาไปหน่อย
พี่จุกถ้ามันไม่เหลืองไม่เอาเนี่ย
เดี๋ยวลองไปลูก
อันนั้นพอแล้ว
ลองไปลูกก่อน
เหรอ?